สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็อยู่กับผมช่อง BL Demon นะ อยู่ในเกม Super Sus กันก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการเล่นบทบาทนายอำเภอยังไงให้เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ ไม่ได้เก่งแบบว่าเก่งระดับถึงแบบว่า ยังไงเดีย ท่านเก่งก็คือเก่งขึ้นมานิดนิดนึงแต่แบบไม่ได้แบบว่า จับได้ปุ๊บยิงปั๊บอย่างนี้ไม่ใช่นะ ผมยังคนละแนวอยู่ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนั้นนะถ้าเอาตามความเป็นจริง
เหลือเป็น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 เหลือ
ไอเล็กพาฆาตกรมา
ถ้าคิดตามมุมมองผมก็ไม่ใช่คนที่แบบว่าเล่นเกมนี้เก่งขนาดนั้นนะก็คือพอได้อะพออัดคลิปเพื่อความสนุกได้เฉยนะ
ไอเล็กพาฆาตกรมาเพื่อนมันโมโห เพื่อนผมเอง
คนเราจะมีตัวถนัดอยู่แล้วนะครับเวลาเล่น อันนี้เชื่อผมเว้ย คนเราบางคนจะมักจะมีตัวถนัดที่เราชอบเล่นอยู่แล้ว แล้วก็จะพาเราเล่นเก่งขึ้นแน่นอน แต่ต่อให้เราเล่นเก่งขึ้นยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนร่วมทีมไม่ให้ความร่วมมือเราก็แพ้อยู่ดีนะ อันนี้ผมพูดจริงนะ นี่เทคนิคแรกนะครับพยายามเดินห่างๆก่อน รอมันเดินเข้ามาใกล้ๆ <laughs> หนีดี <laughs> ไม่เอาอะ เดินเล่นเลยจังหวะนี้ ถ้าเกิดเจอคนมุดท่อผมน่าจะยิงจริงนะ วิได้ว่ะ ในแรงผมอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเพราะว่าเล่นกับวัยรุ่นผู้ใหญ่
เราเจอสีขาวตายอยู่หน้าห้องพยาบาลอะ เขาน่าจะโดนหมอผีหรือเปล่าไม่รู้นะ เราวิ่งมาพอดี
อ๋อยังไม่ตายตกใจหมดเลย หมายความว่าไง
อะไรอะชมพู แต่เหลืองบอกว่าไอ้เหลืองเป็นนะไอ้เหลืองอะไอ้เหี้ยมาสาหร่ายกูไอ้สัตว์ กูไอ้เหลืองอะ กูไม่ได้เป็นหน้าแตกไปดิ เออแล้วมึงเนี่ย
เดี๋ยวสีแดงกับสีเหลืองนี่พูดตั้งแต่กันเกมไหนเนี่ยว่าใครเป็นอะไรเนี่ย
ผมมีสแกนนะครับ ผมมีสแกนนะ ให้โล่ผมก็ได้มั้งถ้าเกิดว่าไม่มีมันบอกบทไม่ได้ก็ให้โล่ผมก็ได้นะ เออผมมีสแกน
ผมว่าเขียวเขียวเป็นเขียวเป็น
เป็นเหี้ยมึงวิ่งมาหากูแล้วมึงวิ่งหนีกูเองไอ้สัส เหี้ยกูมีอาชีพด้วยไม่บอก เหี้ยเอ้ยถ้ามึงโหวตกูจะโหวตกูออกกูจะบอกว่ากูอาชีพอะไร
ศพอยู่ตรงไหน ข้างๆห้องมอเตอร์บอลตรงห้องมอเตอร์บอลอ๋อไม่ได้ไปแถวนั้นเลยครับ ผมวิ่งลงมาแก้ไฟแล้วก็
อ๋อสีแดงตอนแรกไม่ใช่ดิสีน้ำตาลนี่มันอยู่ในแถว
เข้าไปห้องควบคุมหลักครับผม สวนกับสีม่วงอยู่นิดๆหน่อยๆครับ
ห้องประชุมเหรอ เราไม่เห็นไม่ใช่เหรอวะ
มีความลับที่อยู่ในใจ มีความลับที่อยู่ข้างใน
ร้องเพลงทำไมก่อน
แต่มันเปิดเผยไม่ได้ เดี๋ยวม่วงไปกับเรานะ เรามีสแกนเหมือนกัน
ใครบอกว่าจะไปสแกนนะแต่เราไปด้วย
เดี๋ยวผมไล่ทำ quest ให้เสร็จ
ใช้ skill เหรอ
เฮ้ยใครจะไปสแกน
สีม่วงกับสีน้ำเงินนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปนะ ไปด้วย
ไปไม่ว่าอย่ามาแอบปาดหลังเรานะ
เดี๋ยวก็ดูดิว่าปาดหรือไม่ปาดอ่ะอย่าพูดเยอะข้ามเถอะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น ว่าแต่เขาตายเขาเป็นแบ็คแจ็คหรืออะไรวะเนี่ยสีขาว
ความรักคือการแส
ก็คงจะแบ็คแจ็คอะมั้ง
ดง แต่เธอไม่แลกำแพงมอน
มั้งนะ
ผมเป็นแค่ลูกเรือธรรมดา
ความรักก็เหมือนแบล็คแจ็คถึงแม้จะรู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่โดนหลอกอยู่ดี
เป็นอะไรอยู่วะเนี่ยสีแดง สีแดงอยู่ดีๆก็ร้องเพลงเฉย แต่ไม่รู้นะว่าสีขาวเป็นแบ็คแจ็คหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้ เขาไม่รู้ว่าเขาเล็งผมหรือเปล่านะเพราะว่าเมื่อกี้ผมก็แบบว่าเฉยชามากเลย คือไม่สนใจเลย เพื่อนกันปะเนี่ย เชื่อไม่ใช่ว่าเพื่อนกันแล้วมาปาดผมนะเฮ้ย แบบนี้ไม่เอานะ รีบเปิดไฟเลยจังหวะนี้ ไม่มีการลงรีรออะไรแล้ว ดูก่อนว่ามีใครเดินเข้ามา โอ้ยเดินติด <laughs> เฮ้ยสีแดงยืนทำอะไรอะ โอ้ยตกใจไอ้แดง ไอ้แดงกับไอ้เหลืองนี่ ลองดูนะว่าเขาจะเดินเข้ามาใกล้เราปะ ให้มันทำภารกิจไปก่อน ไปแดงออกไป <laughs> เอ้า ชิบหายแล้ว มีคนให้โล่แล้วสินะ อ๋อ ตอนนี้ถ้าเกิดไปเป็นกลุ่มก็ สงสารฆาตกรนิดนึงอะนะ น่าจะเล่นไม่ได้ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้สกิลนะ เพราะว่าไม่มีคนไหนแบบว่าเขาจะเดินเข้ามาใกล้พยายามยิงเข้าใกล้เราเลย สกิลเรามันเลยไม่มีประโยชน์อยู่ตอนเนี้ย น้ำเงิน โอเค น้ำเงินไม่ใช่ ไอ้แดงนี่มี ไอ้แดงกับเหลืองนี่ จะว่าใช่ดีไหมเนี่ย มันดูแปลกๆอะ มุดท่อไปรอแล้วปะเนี่ย โอเค <laughs> ไม่มีใครมาเว้ย นี่หลอนหลอนหลอนมากเลยนะ ไอ้เหลืองนี้มันเป็นอะไรกันแน่วะ
เออ สีแดงครับสีแดงเอาสีแดงออกเลยผมยอมแลกก็ได้ ผมเป็นสายลับอะเอาสีแดงออกไป
เฮ้ย เพื่ออะไร มีโจครับ ให้นายอำเภอไปยิง อ่ะผมยอมแล้วแรกผมโจ๊ก
ไม่รู้ทำภารกิจจบแล้วกูรอดตัวแล้วกูจะยืนนิ่งๆอยู่ที่ห้องประชุมถ้าเวลามันเหลือบากกว่าแรงสุดท้ายแล้วกูจะกดโหวต
โอเคครับ
ไม่รู้สีอะไรนะแต่ว่า เมื่อกี้เราก็ให้โล่เธอไปแล้วนะสีม่วงแล้วก็สีเขียวอ่ะ ยืนหลบอยู่ตรง ห้องศูนย์สื่อสารอ่ะตรงนั้นมันไม่มี quest ไหมอ่ะ
ไอ้เหลืองนี่เป็นอะไรกันแน่วะ
แต่ก็ไปยืนหลบแบบข้างๆอ่ะ
ยืนอยู่เฉยๆอยู่เลย
โทษทีเมื่อกี้เราหลุดอ่ะ ยังไม่ได้เดินไปไหน
ไม่ต้องลอกกันลอกแบ็คแจ็คมันตายตอนแรกแล้วฮะควายเฮีย ท้อไหวสัตว์ วันนี้วันฮาริรายอของอิสลามด้วยเป็นอิสลามอ่ะเออ แล้วก็ไอ้ส้มมันเป็น ผู้พิทักษ์กูรู้แล้วก็ไอ้ม่วงมันเป็นสายลับเออ ไอ้แบ็คแจ็คอะมันเป็นสีขาวกูเป็นหมอผีไอ้เหี้ยแบ็คแจ็คตายเออ
ผมเป็นนายอำเภอนะ อันนี้พูดจริงเลย ก็ไม่คิดว่าเขาจะปาดผมแล้วนะ ตอนแรก
เมื่อกี้นี้สีแดงบอกว่าสีส้มเป็นอะไรนะ
เออแดงมันมุดอยู่ในท่อเอาออกเลยไม่ใช่โจ๊กครับ
ต้องเป็นผู้พิทักษ์
ค่ะผมครับผมเป็นผู้พิทักษ์นะครับผมให้โลสีม่วงน้องโหล
อย่าโกหกเออ
ก็ถามสีม่วง
ตายแล้ว
มันคือเรื่องจริง ไม่ได้โกหก คุณอาจเข้าใจผิดหรือเปล่า
ผมว่าแบบว่า เอาให้จบเกมดีกว่านะครับ
เออเขาเข้าใจผิด
ผมออกแล้ว
ก็คือ
แล้วว่า
โหวตออกให้จบเกมดีกว่านะน่าจะง่ายกว่า
กดผมออกเลยว่าสายลับมัน ชี้ที่ผมใช่ปะเออผมเป็นเอง
R E I อ
กดผมออก
ถ้าอยู่ใกล้ขนาดนั้นก็น่า
เร็ว กดผม
ไม่ให้อำเภอยิง
จะตายนะครับ
ใช่ใช่ ไอ้แบจักมันน่าจะตายแล้วมั้ง
ไม่ให้อำเภอยิงหรอ ไม่ให้อำเภอยิงหรอ
เพราะว่า
ให้นายอำเภอยิงก็ได้มั้ง
บอกดีเพราะว่า
ชิตกใจยิงอย่างเดียว
ไม่ให้
ก็มันอยู่ในท่อไงมันอยู่ในท่อไงครับ
เลย
เดี๋ยวจะบอกอะไรให้เพราะว่าสายลับอ่ะมัน
ข้ามข้ามข้าม
ชนะชนะ
เฮ้ยถ้าโชคดีจะหายดูเลย ก็บทบาทนี้นะครับ ก็ มันก็เล่นประมาณนี้ครับ ก็ ฆ่ายากนะครับ ถ้าเกิดเราจะยิงใครยิงต้องดูดีๆนะ ข้อดีของบทบาทนี้มันก็มีอยู่แหละ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เราก็เกือบเสียเปรียบ ที่ผมให้เขาแบบว่าไอ้นั่นไปเลยก็คือ ยิงไปเลยให้จบๆไปเลย น่าจะง่ายกว่า เขายังให้ผมไปยิงด้วยแหละ เขากลัวว่าคนสีแดงจะเป็นโจ๊กไง แต่ถ้าเล่นเอาชัวร์ก็ให้นายอำเภอไปยิงกระถูกเลยนะครับ แต่สีขาวก็ไม่คิดว่าจะเอาผมจริงอะนะ แบ็คแจ็คจริงด้วย <laughs> สีขาวแบ็คแจ็ค ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เทคนิคที่หนึ่งก็พยายามอยู่ห่างคนอื่นไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดเขาเดินพยายามเดินเข้ามาใกล้ๆเราก็คือ ให้คิดซะว่าเขาเดินมาใกล้เท่าไหร่อะ ก็ถ้าเกิดเราเดินห่างแล้วเขาแบบเหมือนพยายามแบบว่าปิดประตูแล้วเดินเข้ามาหาเราเงี้ย ให้เรากดยิงไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดเราตายเราก็ ถือซะว่าเป็นการแบบว่าบอกเขาว่าเขาเป็นนายอำเภออย่างเงี้ย ให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนบอกว่าเขาเป็นนายอำเภอนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับนายอำเภอ เทคนิคผมมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ อย่างเกมเมื่อกี้ก็ ลังเลอยู่ว่าจะยิงสีแดงหรือว่าสีเหลืองนะครับ เพราะว่าสองคนนี้เขา อยู่ใกล้ๆกันนะ แต่ผมคิดว่าเหลืองน่าจะเป็นโจ๊กอะ ถ้าในความคิดผมนะ เพราะว่าเหลืองชอบยืนอยู่เฉยๆนะครับ ส่วนสีแดงเมื่อกี้มุดท่อใช่ไหม แล้วก็ ถ้าวิเคราะห์รูปแบบเกมเมื่อกี้นะครับ ก็คือแดงเตรียมแพ้แน่นอนนะครับ เพราะว่าโจ๊กเกอร์มุดท่อไม่ได้แล้ว สายลับเนี่ยลูกศรจะชี้ใส่คนที่ใกล้ที่สุดนะครับ ลองคิดดูดิ แดงไปมุดท่ออย่างนั้นก็โดนดิครับแดงน่าจะขยับออกไปไกลๆอ่ะ น่าจะแบบว่าเดินเดินไปทางหัวยานอย่างเงี้ย แล้วลูกศรจะได้ชี้ใส่โจ๊กเกอร์ก่อน อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะแต่ถ้าเกิดไม่มีโจ๊กเกอร์แล้วก็ ลูกศรชี้ใส่สีแดงก็นั่นแหละครับ จบแน่นอนครับ อันนี้แค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดสายลับบอกว่าอยู่ในท่อก็คือเขามั่นใจชัวร์แล้วแหละ ให้เรากดโหวตเลยไม่ต้องให้นายอำเภอไปยิงนะเชื่อผม ถ้าเกิดไม่อยากให้นายอำเภอตายแล้วก็ต้องมากดโหวตใหม่ อันนี้ผมพูดจริงนะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้วิเคราะห์รูปแบบเกมแบบนี้อีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ ก็คือคอมเมนต์ไม่ใช่ดิวิเคราะห์ตอนจบเกมอะครับ ว่าทำไม ถึงชนะนะครับ แล้วก็ทำไมถึง ฆาตกรถึงเล่นยากนะครับในแรง สาเหตุที่ผมไม่เล่นฆาตกรในแรงก็เพราะแบบนี้แหละ ก็ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ จะว่าไงดีอะของไอ้นั่นนะครับ ก็คือ ของแบ็คแจ็คนะแบ็คแจ็คเกมที่ผมเล่นสอนแนะนำเทคนิคการเล่นนายอำเภอครับ ที่ทีมฝ่ายฆาตกรแพ้นะครับ อันนี้แบ็คแจ็คพลาดเองนะครับ ก็คือแบ็คแจ็คใจร้อนเกินไปนะ ถ้าเกิดเล่นแบ็คแจ็คแล้วใจร้อนผมว่า แล้วก็เขาก็หลงกับความยั่วยุของผมด้วยนะครับ ก็คือตอนที่ผมบอกว่าผมเป็นสายลับ แล้วผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะไล่ทำภารกิจให้หมดเนี่ย ก็คือผมแค่หลอกเขาไปเฉยๆนะ แต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะรีบใช้ skill นะครับ แบ็คแจ็คมีอย่างหนึ่งที่ไม่ควรก็คืออย่ารีบนะครับ ก็คือเล่นใจเย็นๆเอาให้ชัวร์ๆนะครับ เราไม่ควรรีบนะ ถ้าเล่นแบ็คแจ็คอะ ก็สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือเวลาทุกคนเล่นแบ็คแจ็คนะครับ พยายามอย่ารีบใช้ skill ถ้าเกิดเราไม่ชัวร์ ให้เราไปดูกับตาก่อนนะครับ ว่าเขาเป็นอะไรกันบ้าง หรือไม่เราก็ เห็นเพื่อนเขาพูดอะครับ ให้คิดให้ฆ่าลูกเรือก่อนหนึ่งคนแล้วให้เขาคิดว่าแบ็คแจ็คตายนะครับ นั่นแหละ คือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือ แต่เกมนี้แบ็คแจ็คพลาดอย่างแรงนะ ตอนนี้ ส่วนสีแดงก็หัวร้อนไปตามระเบียบนะครับ ก็นั่นแหละ ก็มีแค่นี้แหละ อันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะ ที่บอก ก็แบ็คแจ็คก็เป็นตัวหนึ่งในตัวที่ผมเล่นน่าจะ ถ้าพูดตามความเป็นจริงก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปด้วยก็คือ วิเคราะห์ ผมอาจจะทำคลิปเกี่ยวกับไอ้นี่แหละ วิเคราะห์ตอนหลังจบเกมกับ ตัวที่ผมเล่นน่าจะโหดที่สุดก็ในฝ่ายฆาตกรนะครับ มีตัวเดียวเองมั้ง ก็แบ็คแจ็คนี่แหละ น่าจะโหดสุดแล้วแหละ เท่าที่เล่นมาหลายๆเกม เพราะตัวอื่นเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ โอเคครับ